ตอนนี้ผมมาแวะทานข้าวเที่ยงนะครับที่อยุธยานะครับ ก็ติดกับวัดกะสังนะครับ ตรงนี้เป็นวัดกะสัง ชื่อร้านแม่ประไพนะครับเป็นร้าน ขนมจีนนะครับ การเดินทางมานะครับจะมาทาง ซอยวัดพญาตินะครับถนนไปทางวัดพญาตินะ หรือวัดพญาติการามนั่นเองนะครับ วัดหลวงพ่อกลั่น นะ ห่างจากวัดพญาติการามเนี่ยราวๆสองร้อยเมตรนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับผมเดินย้อนกลับมาครับพอดีเอารถไปจอดที่วัดกระสัง ครับช่วงเที่ยงเนี่ยคนก็จะเยอะนะจอดรถหน้าร้านเนี่ย ไม่มีที่จอดแล้วนะครับ ต้องไปจอด ด้านในวัดนะครับจอดได้นะวัดกระสังนะครับถัดไปนิดเดียวครับ ครับร้านแม่ประไพนะครับไม่ใช่มีเฉพาะขนมจีนนะขนมจีนเส้นสมุนไพรแต่มีอาหารอื่นๆมากมายนะครับเป็นอาหารตามสั่งเยอะครับ
แต่เขียวหวาน ไม่ได้ละ วันจันทร์ครับวันจันทร์หยุดทุกวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์หยุดนะครับ อันนี้เปิดแปดโมงจนถึง อ๋อสี่โมงเย็น ปิดทุกวันจันทร์ แล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์ด้วย ก็สั่งกันยังไงเนี่ย
สั่งเป็น
สั่งแกง
สั่งแกงต่างหาก
แล้วก็ขนมจีนเป็นกระจาด
แล้วก็ขนมจีนต่างหาก
ผักบริการตัวเอง
อ๋อผักเนี่ยก็คือ
ใช่บริการ
ไม่อั้นอ๋อ
ผักดองอ่ะเสียเงิน
นะ
ผักดองที่เป็นเนี่ยเหมือนกิมคล้ายๆกิมจิ
อ๋อ
อ๋อผักดองเสียเงินนะครับตอนนั้นผัก
ไม่ใช่ผักกาดดองนี่นะผักดองเขามีเป็นชุด
อ๋อผักเนี่ยสามารถกินได้ไม่อั้นนะครับแต่ กินไม่หมดนี่ก็คือโดนปรับนะครับ เราก็สั่งขนมจีนกับน้ำยามานะครับน้ำยามีอะไรบ้างเดี๋ยวดูกันนะ
พี่ชอบตักบอกว่าเวอร์เวอร์แล้วเอามาทิ้งอ่ะเดี๋ยวจะ
น้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำยาใต้
เก็บเงินด้วย
กลัวแทนจริงๆพี่เทน้ำหน่อย
นี่ครับ คือผักชุดนี้ฟรีนะครับแต่ไข่นี่ซื้อนะคือไข่เขาจะใส่ไว้
ฟองสิบห้าบาท
สองฟอง
สองฟองฟองละสิบ
สิบห้าบาท
ครับ
ห้าบาทเอ้ยฟองละ
ครับ
สองฟองสิบห้า
สองฟองสิบห้า
อ่าคือเขาจะใส่ใส่ถ้วยไว้นะเราก็จะนับถ้วยเอาเนี่ยเราเราถ้วยหนึ่งไว้ตรงนู้น อ่าเราเอามาสี่ฟองนะครับสองฟองสิบห้าบาทผักเต็มที่กินไม่หมดผักครับ นี้ผักดองนะครับแต่นี้จะไม่ฟรีนะก็ต้องคิดราคาด้วย ครับอันนี้เป็นข้าวราดกะเพรา กะเพราหมูกรอบนะครับ ที่ร้าน แม่ประไพ
นี่แกงไตปลาของใคร
ก็มีอาหารตามสั่งด้วยครับนะก็เลยสั่งมาด้วย
อันนี้ของผม
เฮ้ยของหนูกะทิ
เอ้าเหรอ
ของหนูสั่งสองอัน
แล้วแกงป่า
ผมสั่งปลาน้ำยาปลา
นี่ครับก็จะเป็น
ตอนนี้มีของนี้กะทิไหม
ไอ้กะทิไม่เหรอ
ขนมจีนอย่างนี้เลยนะครับ
กะทิกะทิกะทิ
นี่มาเป็น
อันนี้ของพี่ใช่ไหม
กระจาดอย่างนี้นะ
อันนี้เนื้อพี่
เนื้อเยอะมาก
พี่สั่งอันเดียวกันเองเหรอ
ผมไม่รู้ไงผมก็สั่งเพิ่ม
อันนี้ผมเป็น
เออน่ากินอ่ะอันนี้อันนี้นะ
น้อยอ่ะ
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อนะครับเขียวหวานเนื้อ
เนื้อนะ อะไรคนซื่อสั่งอยู่ไหนวะ
อันนั้นไตปลาเนาะ
ไตปลาค่ะอันนี้กะทิ
ไตปลากะทิ
สั่งเพิ่มก็ได้
สั่งเพิ่มเลยครับ อันนี้อันนี้คืออะไรฮะ
ครับขนมจีนก็มีหลายแบบนะเป็นสมุนไพรก็มีนะครับก็เป็นสีสัน
กะทิเอา
จากพืชสมุนไพรต่างๆนะครับก็สั่งได้นะ หรือเป็นสีขาวธรรมดาก็มี
น้ำยา
อันนี้น้ำยาอะไรพี่มีซุปเปอร์ด้วย
อันนี้น้ำยา
ปลา
ป่า
น้ำยาป่า
ไก่ป่า
<laughs> ไก่บ้านนี่แหละ
ผมไม่รู้ไง
ขอชิมกะเพราหน่อย
ครับก็เตรียมรับประทานแล้วนะครับก็ น่ากินครับผมราดลงเลยนะ ผมไม่ชอบตัดเป็นคำเป็นคำก็ ราดน้ำ น้ำยาลงไปเลยเป็นแกงเขียวหวานเนื้อครับ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะครับ หนึ่งชิ้นพร้อมเนื้อ
ขนมจีนมากินคำเดียวได้ ปึ๊บ
เนาะ แซ่บมากครับเพราะว่ามันมีเผ็ดๆด้วยไม่หวานอย่างเดียวนะเผ็ด
ไม่เอานะพี่หนูไม่เอานะ
ครับแกงเขียวหวานนี่อร่อยมากนะฮะ ก็ถ้าเกิดมาผมว่าให้ลองแกงเขียวหวานเลยนะครับ
เขียวหวานเนื้อ work
ครับเนื้อ work นะครับแต่ถ้าไม่กินเนื้อก็มี มีไก่ มีหมูไหมพี่
ปลากราย
มีปลากายนะครับมีไก่นะ แต่เนื้อเนี่ย work เลย โอเคครับกลับแล้วครับก็ มาทานสี่ท่านครับ ก็ร้อยสี่เฮ้ยไม่ใช่ร้อยสี่ร้อยห้าบาทนะครับหารกันคนละร้อยเองครับ อิ่มมาก <laughs> แล้วก็อร่อยด้วยนะครับก็เรียนเชิญมาลองชิมดูนะครับที่ร้านแม่ประไพครับ เป็น ขนมจีนสมุนไพรนะฮะแล้วก็อาหารตามสั่งทั่วไปครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับแล้วครับ